ช่วงทำเลขายดี สนับสนุนโดย ทำเลขายดี ตลาดนัดสวนมาลี ตลาดเที่ยงหลังช่อง 3 จัดโปรโมชั่นพิเศษ ออกบูธค้าขายหลังโควิดเพียง 100 บาทต่อวัน เปิดขายได้ตั้งแต่เวลา 7 โมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์พ่อค้าแม่ค้ารีบจองด่วน ขายก่อนใครไปจนถึง 31 ตุลาคม 2563 โทร 097-145-7170 ติดต่อคุณมน
ทำไมเราต้องซื้อแฟรนไชส์ลงทุนสูง เชื่อว่าหลายคนที่สนใจลงทุนแฟรนไชส์หลายคนเกิดความสงสัยอยู่ลึกๆว่าทำไมแฟรนไชส์แบรนด์นั้น ราคาแฟรนไชส์แค่หลักพัน ขณะที่หลายๆแบรนด์ ราคาแฟรนไชส์แพงถึงหลักหมื่นหลักแสนไปจนถึงหลักล้านบาท แล้วแบรนด์แฟรนไชส์ราคาถูกกับแฟรนไชส์ราคาแพง มีความแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมเราต้องซื้อหรือจ่ายค่าแฟรนไชส์ราคาแพงๆด้วยวันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter จะมานำเสนอเหตุผลว่าทำไมเราต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์ราคาแพงให้ทราบกันค่ะ 1. ค่าออกแบบตกแต่งร้านให้มีมาตรฐานเดียวกัน เราจะสังเกตได้ว่าแฟรนไชส์ที่ราคาแพงๆ หลักแสนบาทขึ้นไป ส่วนใหญ่ร้านสาขาแฟรนไชส์ต่างๆ จะเหมือนกันกับร้านต้นแบบของแฟรนไชส์เกือบทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตกแต่งร้าน โทนสี โลโก้ ป้ายเมนู รวมถึงวัสดุอุปกรณ์ในการขายภายในร้าน เราอยู่ในพื้นที่หนึ่ง แต่พอเดินทางไปยังพื้นที่หนึ่ง เมื่อเห็นโลโก้หรือร้านแฟรนไชส์นั้นๆ ก็รู้ว่าเป็นร้านอะไรในทันที ดังนั้นแฟรนไชส์ที่มีราคาแพงๆ ในปัจจุบันจะมีการออกแบบตกแต่งร้านภายใต้มาตรฐานเดียวกัน 2. ค่าวางระบบปฏิบัติงานและการจัดการภายในร้าน แฟรนไชส์ที่มีมาตรฐานราคาแพงจะช่วยเหลือผู้ซื้อแฟรนไชส์ในการติดตั้งและวางระบบปฏิบัติการต่างๆภายในร้านทั้งหมดจนกระทั่งเปิดร้านขายไม่ว่าจะเป็นระบบการเงินบัญชีไอทีพนักงานการจัดวางสินค้าการบริหารลูกค้าการสต็อกและอื่นๆตัวอย่างที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือแฟรนไชส์เซเว่นอีเลฟเว่นระบบปฏิบัติงานต่างๆภายในร้านจะเหมือนกันหมด 3. ค่าเครื่องหมายการค้าและโอกาสเติบโตทางธุรกิจ หลายคนที่อยากประสบความสำเร็จในการซื้อแฟรนไชส์มีรายได้ที่มั่นคง คงจะไม่ซื้อแฟรนไชส์สร้างอาชีพราคาถูก ขายตามตลาดนัดหรือหน้าหมู่บ้าน แต่อยากจะซื้อแฟรนไชส์แบรนด์ดังๆที่มีชื่อเสียง เมื่อเอ่ยถึงผู้คนก็รู้จักกันทั่ว ซึ่งแฟรนไชส์เหล่านี้ค่าแฟรนไชส์จะแพงมากๆ มีระบบการจัดการแฟรนไชส์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ใครเห็นก็อยากลงทุน แต่ไม่มีเงินซื้อ ใครที่มีเงินลงทุนหลักแสนหลักล้านบาท ก็มีโอกาสเติบโตและประสบความสำเร็จ มีรายได้ที่มั่นคง เช่น ธุรกิจ 5 ดาวเป็นต้น 4. ค่าการทำการตลาดและโฆษณาประชาสัมพันธ์ ผู้ซื้อแฟรนไชส์ราคาแพงๆ จะไม่ต้องเสียต้นทุนในเรื่องของการทำตลาดและโฆษณาประชาสัมพันธ์ เพราะบริษัทแม่แฟรนไชส์เหล่านี้จะเป็นผู้ทำหน้าที่ในส่วนนี้เอง ตลอดระยะเวลาในสัญญาแฟรนไชส์ผู้ซื้อแฟรนไชส์เพียงแค่ตั้งใจทำงาน และปฏิบัติตามระบบแฟรนไชส์ที่บริษัทแม่แฟรนไชส์ได้วางไว้อย่างเคร่งครัดเท่านั้น เช่น แฟรนไชส์เชสเตอร์ โฆษณาประชาสัมพันธ์เมนูใหม่ๆ ทางสื่อต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง ช่วยให้สาขาแฟรนไชส์ซีดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดี 5. ค่าการฝึกอบรมและสนับสนุนแฟรนไชส์ซี แฟรนไชส์แบรนด์ดังๆ ที่มีชื่อเสียง ค่าแฟรนไชส์แพงๆ จะมีระบบสนับสนุนแฟรนไชส์ซีเป็นอย่างดี ตลอดอายุสัญญาแฟรนไชส์เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการตลาด พัฒนาเมนูใหม่ๆ แนะนำเทคนิคและวิธีการขายในแต่ละเทศกาล การตรวจสอบและเยี่ยมร้านสาขาแฟรนไชส์อย่างต่อเนื่อง เพื่อความเป็นมาตรฐาน การจัดหาทำเลที่ตั้งที่มีศักยภาพในการเปิดร้านเป็นต้น จะเห็นได้ว่าแบรนด์แฟรนไชส์ที่ราคาแพงๆ ส่วนใหญ่ จะมีระบบแฟรนไชส์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน ไม่ว่าจะที่ไหนเมื่อใช้บริการภายใต้แบรนด์หรือร้านแฟรนไชส์เดียวกัน ก็จะได้รับสินค้าและบริการที่เหมือนกัน ซึ่งเงินที่ผู้ซื้อแฟรนไชส์ได้จ่ายแพงให้แบรนด์แฟรนไชส์เหล่านี้ บริษัทแม่แฟรนไชส์ก็จะนำมาใช้จ่าย และพัฒนาแฟรนไชส์ให้เติบโต มีคุณภาพมาตรฐานเดียวกัน
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ